สบายดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
เห็นแล้ว
นี่ก็มานาเนาะทุกคนเราสิมาต่อยแมงขี่ให้
หันเบิ่งเนี่ยเป็นห่วงอยู่เห็นบ่
ป้าหลายแท้
นี่นะเบิ่งเนี่ยมันต่างๆนี่
โอ้กำปั๊มอยู่
นี่มาดู
มาดู
พี่น้องมาเบิ่ง
เด้อพ่อแม่พี่น้องใครได้เคยกินแมงอันนี้นะ แมงสร้าง มันอยู่ในต้นหมากม่วงเนาะหลายหลาย วันนี้เขาก็สิมาต่อยเอาแมงอันนี้ จักแมงอย่างแมงสร้าง
แมงหัวใจน้อย
ป้าหลายอีหลีแท้
แต่บางหันบ่ได้มีได้
เนาะ ในกล่องหังบ่อยากเห็นปานใด
อาจจะพยายามมาที่
กำปั๊มอยู่มึงเนี่ย
ว่าบ่อยากบ่มา
บ่ที่คิดว่ามันบ่มีคิดว่ามันเบิดแล้ว
มันมาใหม่สองสามมื้อแล้ว มันบ่รู้บ่เห็น
ยังบ่บินดอกป้องเนี่ยแน่โอ้ยเสีย
มันสิบินแล้วก็เคาะลงนี่แหละ
สอนไทยแมงอันนี้ ไก่กับมาแซว
มันกัดความทุกอย่าง
เชอะเชอะไล่ไก่ดูมัน
น่าใจมาก
ทุกคนมันเยอะมาก มึงอ่ะ ป้าหลายเลย
อารมณ์เริ่มปีกมาให้มันเปียกมา ไม่ถอดตาแล้ว
<laughs>
มาพี่ได้ปุ๊นะ พี่น้องพี่น้อง
มีใครอยากกินมาเนาะมันเอาไปให้แล้วไปขาย ป้าบินกายแซวเนาะ ตอนเช้ากับฝนตกเนาะทุกคน
ลงแล้วจะมันบินไป
คักแท้นี่
ก็เอา
จะว่ากกม่วงน้ำหน้าหอยจะว่าหลายอยู่ใจแบบนี้
จักแล้วมันแก่ไปเลย อันนี้มันกำลังที่แก่อ่อนๆมันได้มันแก่มันอ่อนพูดกับพวกกินได้
อัน ตรงนี้สองเถื่อก็ได้เป็นถ้วยเลย
มันพุดตกจะจับอยู่
ปีใดหมักม่วงเป็นลายมันไม่ได้มีเนี่ยแมงเนี่ย
บ่ ปีกายนี่บ่ได้มี ปีกายนี่บ่ได้มีเลยคนดูอยู่ตัวอยู่ โอ้โห นี่นี่นี่ บินมาได้เด้
โอ้ ได้หลายอีหลี
เคาะลง เขาลดปีกมันนะ
แต่เทื่อละถ้วยเนาะ มื้อนั้นมาต่อยเบิดมื้อ <laughs> จนเมื่อยได้ส่ำนี้แหละ
เมื่อยเท่านี่กินยำแต่แมงนะ โอ้ เบิ่งนี่อยู่เทิงน่ะ จะเบิ่งนี่
ป๊า
เฮ็ดได้
บินจนแซว
โก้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 
กับปั๊มอยู่ แต่ในกล้องบ่ได้เห็นว่ามันบินได้
มันจะเทิงนะ มันจะบินนะ เอางานน้อยๆ เดียวนะ ทางนี้ต่อ ทางนั้นมันบ่ได้ต้องเลย มันหลายโพดเลย เมื่อมันน่ะก็ขึ้นคุกินก็ได้ว่าจ้ะ เบิดว่าจ้ะ
มันง่ายไหมแต่กกอื่นเลยเนาะ หลายครับ
มันง่าย มันจะเทิงเด้ มันเหียนไปเลย ตะกี้ก็อยู่เทิงสิ
งานนี้เห็นกำปั๊มอยู่ปุ๊ สูงๆ อะนะ
ตายแล้วปุ๊
นี่เด้ บนกลางหั่นนะ
เนาะ
โอ้ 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 สิปิดแล้ว
หาเชือกใหม่มาผูกกัน เอาให้มันหลายๆ เลย
ได้เป็นถ้วยเลยนะ แป๊บเดียว
มันหลายนะ มือก่อนมันก็หลายเลยที่แล้วก็มือเคยบอกมันจะมา
มันขี้ให้
ขามายังอันนั้นมานะ มาขึ้นยังอันนั้นมัน แม่ไข่ได้ลิงลุงดิ จนต่อยนะ มันตำๆ ไม่ใช่มันนะ
ใบจิกก็เริ่มป่งแล้วเนาะ แมงแคงจะว่ามีแล้วจ้ะ
เงียงเงียงเนาะ
ฝนตกนี่ดอกกระเจียวออกแล้ว ยังบ่ตกจักเทื่อ
คือเงียงเถอะ เนาะ ถือเบื้องเฮ้ย จะเป็นได้ไหม ไหนวะ
จอบฝนจะตกกลางเว็นไปจ้ะ มืดซ้ำ
มันนี่ไปยาวโพด ยาวหัวไล่ อยู่หัวเยี่ยเขาเลย
โอ้ ไก่ก็มากินแซวๆ งาทางนั้นได้หลายกว่าเนาะ
มันอ่อนเลย มันแก่แล้วเด้ กูแล้วยังหลายอยู่ มันนั่นหมดแล้ว
งาเนี้ยบินกบคบ อันตกลงกับไก่อิ่มบ่ย้อนแล้ว
อยู่
ป๊าด บินแซว
เฮ็ดแฮงให้เจ็บเลย
ป้อง มันได้ง่ายอยู่เทิงฮะ
เอาไปเลย เขามัดไม้ยาวอยู่เด้ นี่ อย่าให้มันลอดสายตานี่ ปะไว้เฮิงกับมันบิน ทำไก่สิกินเนาะ มันคุมันรีบไปเนาะ
หลายเลย อ๋อ งาต่ำๆ นะ
กินต่ำก่อน
มันบินสูงบ่ได้เนาะแมงนี่เนาะ บินแล้วก็ตกโลด ป้า ไก่จะสั่งสิกิน
ป่านนี้เนาะ มันก็กินคักแล้ว มันได้อยู่ใบนะ
นะ มันกินใบม่วงแบบนี้ แบบนี้แหละกันแมงกะโนนกลางคืนกะ
คือฝนตก ที่แรกมันหลายนะ
เนาะ บินแซวแซว
นี่เอาไปนี่ไปนี่
เบ้างานแห้งลาย เนินบินนะ อืม ได้หลายอีหลี
เอาบ่ถูก
อืม ต้องเนินบินนะ กำปั้มอยู่ในต่ำๆกะ
มันกำลังกินได้ บ่แล้วก็ผู้ใดก็เยี่ยมง่วงมากเรียนก็ยังบ่ไปอยู่
แต่มันสุกหันแล้ว
ผู้ปลายมันเอาว่าอยู่ปลายมัน
พอแล้ว
เอาเลยสิมัดให้มันไม่ยาว
หมายาซ้ำนี่กับเหลือแล้ว
จะเอาเนาะ